เรามาไม่ต้องดูขนาดนั้นก็ได้
เว้ย
เช้านี้นะคะ งูอยู่ตรงป้ายรถทะเบียนเลยลงมายืนใส่รองเท้า
โอ้ my god
ใส่รองเท้าเสร็จไปยืนต้องนานไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เห็นไม่ได้ดู
เดินออกไป เดินออกไปกำลังจะหยิบแมสให้ลงมา กรี๊ดเลยค่ะ งู
กระดิ
ลงมา ลงมาอย่างไวเลยกอบกระโดดแขน ตัวลอยเลยใช่ไหมลูก
ใช่ ตัวลอยเลย
วิ่งตามกันมาเข้ามาในบ้านเลย
ไหนมายิ้มมาใกล้กล้องเลย
แต่อันนี้คือป๊าป๊าจะเอ้ยไม่พอแล้ว แต่รอมา แต่อันนี้คือป๊าป๊าจับใส่ขวดไปแล้วนะ นี่ดูนะคะ ไม่ต้องใกล้มากหมามาไม่กล้าจับหมามาเสียว
โอ้โหทำไมมาต้องเสียด้วยฝาก็ปิด
อืม
ไม่เอาไม่ชอบ
อยู่ โอ้โห
เดี๋ยวนี้เรามาเอาไปโรงเรียนด้วยนะ
โอ้ยไม่เอาสิ
เว้ย
ไม่ใช่เรามาก็ใส่กระเป๋าไว้ดิ เราไปปล่อยไปเปิดในห้องให้เพื่อนดู
เปิดมาให้ยำเอาไปปล่อยดี
เดี๋ยวไปปล่อยเอง หรือว่าเรามา
ไม่เอา
เรามาก็เปิดตอนเรียนอะตอนวิชาวิทยาศาสตร์ดิวันนี้เราเอางูมาด้วย
เออ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเรามีงูมาด้วยนะ
แล้วกล่องข้าวอยู่ไหนอะ
นี่
แล้วป้าปล่อยตรงไหนเนี่ย
เออเดี๋ยวหาที่ปล่อย
อืมลูกจะได้กินข้าว
ครูบอกว่าสัปดาห์หน้าจะเอาปลาของจริงมาให้ดู
นี่แหละเราก็เอางูของจริงไปกับครูเลย
มากินปลาเหรอ
เออเอางูไปกินปลาใช่
โอ้ ย
ปลาตายวันนี้
เออ
ระวังฝาเปิดแล้วกันเรามาฟ้าปิดไม่แน่น
เอา
เออ
แล้วก็ไม่บอก
ไหนกอดขวดได้กอดขวดจุ๊บขวดด้วยทีนี้
โอ้ ยไม่เอา
ไม่เอา
จุ๊บขวดจุ๊บขวดโชว์ดิ
สกปรก
ไม่เอ
จุ๊บขวด
ไม่ไม่ต้องจุ๊บขวดก็สกปรกมันโดนพื้น
า อืมสกปรก
โอ้ยแค่นี้เขาก็กล้าจับเลยหยืย เก่งอะเรามา
ไม่รู้คนตั้มเป็นอะไรให้จุกขวด
เออนะลุงนะ
ใช่
เดี๋ยวตัวต่อไปตาโลมาจับนะ
โอ้
โอ๊ย
โลมาก็ทำแบบป้าเห็นป่ะ เอาเอาขวดขวดปากขวดไป ไปจ่อจ่อหัวมันอะเดี๋ยวมันก็เลยเข้าไปเองนะลูก
โอ้โห เราหางแถวอยู่นี่ อันนี้มันตัวเล็กไง
อื้อหือ
ตอนมันตัวใหญ่อะโอ้โห ป้านี่ ตอนเจองูเห่าเนี่ย สไลเดอร์เลย
โอ้โห
เรามานี่ป้าไปปล่อยยังขึ้นมาทันเลยเนี่ย
ทำเป็นเก่งแต่ทำไมวันแรกไม่จับอ่ะ
เออ
อ้าว ก็วันนั้นยังไม่มีวิชาความรู้อะ